สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้ก็มาพบกับป้าแนนและก็น้องภีมค่ะสุภารามงามมันโปงกลมเพชรน้องทางตู่หลานสาวคนสวยวันนี้จะมาทำไรคะ
วันนี้จะมาเล่นเกม
เกมอะไรคะเลงตายนะคะ
เกมอ่านี่ค่ะ
เกมอะไรคะ
อะไรค่ะ
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นไง Monster High ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับแต่งตัวค่ะ
แต่งตัวเหรอ
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นมันจะมี แต่ก่อนอื่นมันจะมีอันนี้
โฆษณาเหรอ
ไม่ใช่ มันมันจะมีอันอันนี้ก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วเราค่อยเข้าเกมมันคือมันคือ ซ่อนให้เราเล่นยังไง สอนให้เราเล่นยังไง
ซ่อนงอนใช่ไหม
ใช่ โอเคก็เข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว
อืม มันเป็นเกมอะไร
เก็บแต่งตัว
อ๋อ ซึ่งมันมีมันมีเลือกเลือกเลือกตัวได้ไหมเราไม่เอาตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออลองเลือกดิตัวนี้มันไม่สวยว่ะเอาตัวสวยๆดิ
เออที่ที่ที่มันเป็นล็อกล็อกล็อกเงี้ย
เอาล็อกล็อกคือไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยถ้ามันไม่
เอาตัวฟรี
เนี่ยสองตัวเนี่ยคือฟรี
ๆมีมีสองตัวเหรอฟรีสองตัวเหรอ
ใช่ ใช่
เอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้แหละเออ
อันนั้นอันนั้น
ไอ้เขี้ยวนี่แหละ น้อยเขี้ยว ผู้หญิงน้อยเขี้ยวมีด้วยวะ
มันเป็นดักคูล่า
อ๋อมันพี่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันทำได้คนมันเก็บหนึ่งตัว
พี่แบบใจดีใช่ไหม
ทับผมก่อน
ผมเหรอนี่ผมฟูฟองนะ มันโฆษณาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแพนด้า
แชมกับแพนด้า
พูดแพนด้า
พูดแพนด้า
อ่าว่าแล้ว
พูดเท่ากันด้วย
พร้อมกัน
เท่ากัน
พูดเข้าบ้าน
ภาพภาพ
โดยจบก่อนถ้ามันไม่หายก้อนอ่ะมา
เช เอา เอาทำไม
ดูข้อมูลเพิ่มเติมมันมา
จะทำพุ่มกัน
ได้ได้เหรอ
ทำพุ่ม
ทำผมเหรอ
มาแล้ว
เธอจะทำผมยี่คือทำผมตรง
ทำพุ่ม ตรง
นี่คือทำไร
ทำพุ่ม
นี่ผมอ่ะนี่ผมตรงนะ
ใช่
เออนี่ผมตรงก็สวยนะ
จะตัดผมก่อน
ตาสวยๆนะ ตัดเพลง
ไม่ดูนะ ตาตาเวอร์
เฮ้ยตัดหัวโลน ตัดหัวโลนเลย
ตาเบียร์เป็น
เออแกงแกงแกงคนนี้ลาวชื่อไรนี่นี่ชื่อน้องไรแล้วนะ
ที่ที่บา
นั่นมีการ
น้องคาราเมล
มีการปลูกผมได้ด้วยเว้ย
ใช่ค่ะ
ตัดผมไม่แล้วตัดสวยๆดิค่ะ
ตัดแค่นี้พอ ตัดแค่นี้พอ
อันนี้สวยแล้วเหรอ เสร็จแล้วยัง
จบ
แบบนี้สวยเหรอ
ด้วย ไปสระผมก่อน
แล้วถึงทำไรแล้ว
เราจะมายอสีผมค่ะ
ยอมผมเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไฮไลท์เหรอก็เลยทำไฮไลท์
ค่ะ
ผมเรื่องไฮไลท์แดง ผมตรงนะอีสาวเนี่ยผมตรงนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้มันอันนี้ มันมันทำให้อันมันมันเออนี่พุ่ม
อืม
บางพุ่ม
เธอสร้างพวกไม่มันสร้างไหวมันเหรอ
ใช่ เฮ้ย
ว่าว่าแว่ง
ไหนๆก็แว่งแล้วให้มันแว่งอีก
เอ้ยแต่จะแกล้งตัวนี้ตัวนี้เชียร์ได้แล้วนะ
ชื่อว่าน้องคาราเมล
คาราเมลไว้ว่าลานไปแล้ว <laughs> เธอกันแกล้งอ่ะถ้าถ้ามามองกลองนี่ว่าเธอทำไรก็คาราเมลอ่ะอ่ะ
แกงค่ะ
แกงไส้
น้ำพุ่มได้ค่ะ
เอา
ปูพุ่ม
โปกป้อมโปกป้อมมาเอายาวออกมา เอายาวออกมา เอายาวออกมา ช่วยไหมคาราเมลเนี่ย
ด้วยหมา
ช่วยตรงไหน
ด้วยสำคัญมาก
แต่ตามันว่านนะตามันว่านได้อยู่ เฮ้ยสีนี้เหรอ
ใช่
สีบานเย็น
ทำไฮไลท์
ในไฮไลท์ของเธอ
อืมทำอ้าวอะไร
ไง โฆษณาป่ะ
ไม่ใช่มูตัวออกคราบุรี
โอโคลาดอ่ะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เธอจะทำผมไปไหน
ทำผมไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนเนี่ยนะหรือไปงานเลี้ยงอ่ะงานแต่งงานอะไรเงี้ย
ใช่ ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนครูไม่ตีเหรอทำผมอย่างเงี้ย
เอาแค่ค่ะไป
เขาให้ทักเปียไม่เหรอ
เที่ยวทะเล
เออไปเที่ยวเลยทำผมไปเที่ยวเนี่ยไปโรงเรียนครูก็ชอบฉากเลยทำผมมัน
ผมสีแดง
ยอมผมครูก็ตีนะคะไปโรงเรียน แม่จูนน่ะยอมผมทำไมเด็กอะ ไว้ไม่เคยยอม ทำอะไรของมันเนี่ย ทำอะไรนี่คะเราทางรีวิวที่แล้วเราไม่ดูเลยอ่ะเราพูดไม่ถูก
ไม่ใช่ค่ะ
เปลี่ยนฉากเหรอ
ไม่ใช่เราจะ ติดเอ่ออันนี้ให้มัน ใส่แหวน
ใส่แหวน เหล็กไปแล้วอ่ะ เออได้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 ไม่ได้ไม่ลองดูนะ <laughs> ทำไมมันเหมือนแหวนแหวนมันเอียดนักอ่ะเหล็กเอออย่างนี้ได้ ขาดหัวไว้
โอเคเสร็จแล้ว
ได้อยู่นะแต่เราต้องใส่ย่างทำไมมันโตเคี้ยวอ่ะ
มันคือแดคูรา
อ๋อไม่ได้คุณลาเราว่าพวกมันโตเคี้ยว นี่คือพี่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันไม่ทำหลายคน
เราว่าเอ๊ะทำไมมันเคี้ยววะ
แต่ว่า อันนี้ตอนอันนี้ตอน อยู่บ้านเฉยๆ อ่า อันนี้ตอนอันนี้ตอนไม่เรียบร้อย ตอนไม่เรียบร้อย เย้
แล้วมันมันมันไม่มีแบบไปเที่ยวใช่ไหมเกมนี้มันมีให้แต่งตัวเยอะ
ใช่ ใช่แบบนี้
ที่ไม่ได้บี้ไปเที่ยวอะ น่าจะสนุกเว้าวน่าอะไรนั่นนะ
ชุดนี้ช่วย
สุดไล่นี่หลุงลังอ่ะ เพราะว่าคนนี้มันยุ่งมันใครอ่ะ หืม เพราะวันนี้ยุ่งมันใครอ่ะ
ช่วยไหม
ด้วย เธอมันยุ่งมันใครอ่ะ ถือไล่นั่นตัวเนี้ยลืมนะ
ค่ะ น้องคาราเมล
ฮะ
คาราเมล
คาราเมลเดี๋ยวว่าคาราเมลมันยุ่งมันใคร ในบ้านเรา
ไม่รู้
ในบ้านเราเนี่ยในบ้านเตียเนี่ย
มันแม่จูน
ไอ้ที่มันแหมเหมือนนะเหมือนไหมเหมือนอยู่นะ
อืม
ยุ่งมันแหมน้องรถถังอ่ะยุ่งมันแหมจูน แต่พร้อมๆตัวเล็กๆค่าเล็กๆกันไหมปากใหญ่ๆนะตาโตๆ เหมือนเลยมันแหม ตาโตๆปากใหญ่ๆนั่นนะค่าเล็กๆใช่ไหม
แต่ทิ้งข่าว
อืม
ฟู แผลเสื้อคอ
เออมันคอหลงๆว่ะต้องใส่คอหน่อยใส่ใส่คอหน่อยช่วยๆนะ
เสร็จแล้ว
ใช่หรอ
ใช่
แพนด้าวิ่งลาวแพนด้าน่ารักนะ
แชมพู
แพนด้าสีชมพู พูดแพนด้าไหนเลย ใช่ไหมอ่าเนี่ย พูดเท่าบัน
ถ้าพา
พูดเท่าบันเอ้ยเราไม่ได้สั่งกินไอ้นั้นนานแล้วว่ะเดี๋ยวเราอยากกินแหละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยกิน
โอเค
พูดเท่าบัน เราไม่มีข้าวบันแล้วเดี๋ยวเราค่อยรูดข้าวบัน
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วเธอทำไรแล้วเนี่ย
ถ้าเออทำมันนี้ทำตา
ทำตา
นี่
ทำบันทึกวะ
ทำมันนี้
เอาใส่คอนแทคเลนส์เนาะ
ไม่ใช่ ทำอันนี้
ทาทาเขียนตาว่าเอาสีไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไรวะ
นี่แบบนี้
เพ้นท์เหรอ
ใช่ ใช่
ใส่ลุงเนี่ย
ทาทาบนตา
อายแชโดว์ใช่ไหม
ใช่อัชอ้าว
เอาอะไรอ่ะ
อัชดาว มีแบบนี้ด้วยอันนี้อลังการหมา
ใส่ลุงอ่ะ กากเพชรเหรออะไรอ่ะ
นี่ดูอลังการหมา
อืมกากเพชรค่ะปิบบับ
แค่นี้เอาแบบไปเที่ยวทะเลค่ะ ผมจะไปหาเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว
แต่จริงๆนะแหวนหวานจริงๆอ่ะมันไม่น่านะมันไม่ควรจะนาสีเขียวนะ <laughs> มันควรจะเป็นนาสีเนื้อมันคงจะสวย อ่ามีการเอ่อติดขนตาปลอม เที่ยวทะเลเนี่ยนะใช่เหรอหรือไปงานเต้นรำเนี่ย แต่งหน้าจะเต็มไปไหม
เอาไปอาเต้นรำ เอาคิ้วไหนดี คิ้ว ที่อะไรดี
คิว
ที่นี่
คิวก็ต้องสีเดียวกับผมนี่ไงผมสีอะไรอ่ะ
ผมอ้าว ผมก็เป็นสีแบบ ดูดูว่าผมสีอะไรเดี๋ยวคอยดู
ผมกับผิวต้องสีเดียวกันเห็นแล้วเราผมสีดำผิวเราก็ต้องสีดำ
ฮะ
เราผมสีดำผิวเราก็ต้องสีดำฝรั่งผมสีทองผิวก็ต้องสีทอง
อ๋อ ผมน้องภีมเป็นเป็นผมน้องภีมเป็นสีเหลืองแบบแล้วแล้วแล้วก็แล้วก็แล้วแล้ว
คิวอะสีเรื่องอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมพี่สีเหลือง
แล้วเธอจะเอามือมาบังทำไมเนี่ย
แล้ว แล้วแล้วก็แล้วก็สีพู แล้วก็สีพูงั้นเอาอะไรก็ได้
อะไร
อะไรก็ได้ เอาขี้สีแบบนี้
แต่ผมนี่เธอไม่เอาออกเหรอไอ้ไอ้ผ้าคลุมหัวนะ
ไม่เอาออกเดี๋ยวเดี๋ยวมันบังอันนี้
เอาแต่มันบังหน้าโผไว้ก่อน
ใช่ ทางน้ำไม่ได้
บังหน้าไม่ได้เพราะหน้าเราสวย เราสาแต่งเป็นชั่วโมงนะ แต่หน้าไม่สมควรเป็นสีเขียวนะทารองพื้นผิดเบอร์ใช่ไหมเธอลองพื้นผิดเบอร์ใช่ไหมรีวิวมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองพื้นผิดเบอร์เนี่ยนะเขียวอ่ะคนตัวดำไปลองพื้นขาวน่าจะเป็นสีเขียวนั่นเอง ไม่รอดอะจ๊ะเขาเรียกหน้าไม่รอด ลองพื้นผิดเบอร์เรารู้แล้วว่าทำไมถึงหน้าเขียว
ไม่ รอยสัก
ทาทาแป้งผิดเบอร์ก็ไม่ได้นะเขียว
รอย รอยสัก
รอยซัก
รอยสักแต่พี่เมื่อ
ไม่ไม่ใช่รอยซักนี่สติ๊กเทคทู สติ๊กเกอร์
ไม่เอาดีกว่ามันสกปรก
ไม่สวย เออมันเลอะเทอะ ไปไหนแล้วนะ
เอาเอาออกก็เจ็บด้วย
ไปไหนแล้วนะ
ช่วยไหม ช่วยไหม
สวยไหม
ช่วยไหม
ก็สวยนะแต่มันไม่สมควรหน้าเขี้ยวความคิดเดิม อะไรนั่น ยายอะไรนะนะ
อะไร
โซบะ
อ่ะโอ้ โห
อะไรอ่ะ ข้าวซีอิ๊วเส้นเรื่องอ่ะ ว้ายน่ากินนะ
ต่อไปทาเล็บ
จะทาเล็บแค่เสร็จยังเนี่ยคลิปจะเต็มแล้วนะ
แต่เสร็จแล้ว เด็กอันเดียว
ทาเล็บอย่างเดียวอ่ะเธอจะทาสีไล่เล็บ นี่ใส่รองเท้าแล้วถึงจะต้องอ๋อทาเล็บมือเหรอ
ใช่
อืม แค่มันเล่นนี่ก่อนไหม แกเสร็จละ ต้อยหมางนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิมมัน
แหวนชอบมาเลยนะอีหยาสีชมพู
เอาสีอะไรดีสีส้มดีกว่า
ว่าอีว่าเอ้ยเธอจะทาลิปซกปอกไปได้นะเดี๋ยวเอาทักซี่หน่อย
เอาสี เอาสี เอาสีนี้ดีกว่า
เออสีบานเย็นเนี่ย
ใช่
สีชมพูบานเย็น จ้าสวยสวย
เอาตรงนี้ด้วย เอาตรงนี้ด้วย
เออสวยอยู่
อันนี้อันนี้อะไร อ๋ออันนี้คือแบบ
อืมเพชรเล็บอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้คือแบบใส่สติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่แล้ว
อ้าว
อ้าว ตกใจไม่ไหวไรโฆษณาก็ต้องอย่าเอาที่ไม่โฆษณาเลยค่ะ
อยากเอาอะไรนี่
เฮ้ยก็สวยดีนะ
แต่นี่มีลายเด็ดด้วย นี่
เฮ้ยหลายติม
มีอะไรนี่
มีคาราเมลเลยยาหลายนี่สวยว่ะ มีเยิ้มๆออกมาด้วยไหม น้ำชิมพูเยิ้มๆมาอะไรนะสตรอเบอรี่อ่ะ
ขอ ไม่ใช่
เริ่มต้นที่ เก้า บาท
ไม่ใช่
ฟังไม่ผิด
ลองพีมาจะจะ
ถูกคุ้มทุกวันในราคา เก้า บาทเพียงเข้าแอป Shopee เลือกช็อปสินค้าราคาเริ่ม
ตั้งจะ เล็บเอาเล็บยาว
เจ้าเล็บยาวต่อเล็บ
ต้นที่เก้าบาท
ใช่
บอ
รวมเด็ดสินค้าราคาพิเศษมากมายช็อปกันรัวๆ
ใช่
โหลดแอป Shopee เลย
อ๋อ
ช้อปปีมอมอ มอสแลนเนาะมา
อืม
<laughs> เพลนเนาะมานิดหนึ่ง
แมงมุม
เอ้ยยามีเล็บเล่มนะ
คริสต์มาส
มีมีสติ๊กเกอร์ด้วย
ฉัน มัน ทำอะไร ฮะ
ไม่มีไลค์กัน สวยแล้วนะ
แล้วก็ รู้แล้ว แล้วก็
ทำได้เรา ใส่แว่นเหรอ ไอ้ยารวยด้วยแว่นกี่อันเนี่ยโอ้ยแว่นถูกนิ้วเลย คนอะไรใส่แว่นห้านิ้ว อืม มันให้เต็มแล้วมันเต็มแค่นี้มันมีห้านิ้วอ่ะ
ฮิ ฮิฮิ
ไม่มีใครใส่แว่น นิ้วหนึ่งสองแว่นอ่ะ ไปเที่ยวเลยยัง
ไม่
อ่ะ บอกลาท่านผู้ชมก่อนไง
บายบายเดซื้อ
ท่านมามองนี่นะ ดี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  พูดก่อนปิดคลิปก่อนค่ะเร็ว
ปิดคลิปก่อนค่ะ
เจอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บอกไว้แรงตาย